เรื่องย่อนิยายจีนเรื่องบ้านนี้มีหมอเทวดา เรามาต่อ อี พี ที่สองกันนะคะ ตระกูลหลิวส่งคนมาบังคับพาเยี่ยนเอ๋อไป และทำร้ายร่างกายฉางชุนหลัน นางเอกรู้เรื่องก็ไม่พอใจ เรียกคนมาจัดการและไล่ออกไป นางบอกทุกคนว่า เมื่อคนในครอบครัวถูกรังแก ไม่ต้องถามหาเหตุผลหรือสาเหตุ ไม่ต้องถามว่าถูกหรือผิด สิ่งแรกที่ต้องทำคือก้าวออกมาปกป้องเท่านั้น แล้วนางก็บอกว่าเยี่ยนเอ๋อเป็นโรคปากแหว่งที่รักษาได้ นางจะรักษาให้หายเอง นางยังชี้ว่าโรคนี้ถ่ายทอดทางสายเลือด จวนโหไม่มีประวัติคนเป็นโรคนี้ ดังนั้นโรคนี้ต้องมาจากตระกูลหลิว ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่นางเอกยังไม่เปิดใจให้พระเอก แม้นางจะเริ่มหวั่นไหว แต่นางก็ขอพระเอกให้เวลานางก่อน นางเอกมาวางแผนกับหลิวผู้เฉิงเรื่องการผ่าตัดเยี่ยนเอ๋อ นี่เป็นการผ่าตัดที่ยากมากสำหรับยุคโบราณ พวกเขาต้องใช้เวลาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม นางเอกต้องฝึกคนมาเป็นผู้ช่วยผ่าตัด จึงคิดใช้ศพมาฝึกวิชากายวิภาคและการผ่าตัด หลิวผู้เฉิงจึงจัดการนัดสัปเหร่อฉายาสัปเหร่อเด็ก ให้เตรียมศพไว้ที่โรงเก็บศพ และพานางเอก อาหลูกับลูกศิษย์สามสี่คน แอบไปโรงเก็บศพในเวลาดึก นางเอกทำการสาธิตการผ่าและอธิบายแต่ละขั้นตอนให้พวกเขาฟัง ต่อมาเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในเมือง มีคุณชายคนหนึ่งตกม้าโดนไม้เหยียบหน้าอกหยุดหายใจ หูซานที่ผ่านมาก็เข้ามาช่วย โดยใช้การช่วยหายใจด้วยการเป่าอากาศเข้าปาก เมื่อคุณชายท่านนั้นฟื้นก็กล่าวหาว่าหูซานบ้ากาม เรียกบ่าวมาตีและจับเขาไปขังในห้องเก็บฟืนในบ้านตระกูลหวัง เมื่อนางเอกรู้ว่าหูซานหายตัวไปก็ส่งคนออกตามหา สุดท้ายรู้ว่าโดนจับมาบ้านตระกูลหวัง ก็พาผู้คุ้มกันมา คุณชายหวงที่นางเอกผ่าท้องให้ ก็พาพรรคพวก คุณชายบ้านต่างๆ พร้อมกับเด็กรับใช้ ยกขบวนมาหน้าประตู พ่อบ้านตระกูลหวังจะตบสาวใช้นางเอก นางเอกเข้าไปขวางกลายเป็นโดนตบไปเต็มๆ หน้าบวมอัปลักษณ์ ผู้คนที่ตามมาเห็นว่านางเอกโดนทำร้าย ก็เริ่มบุกโจมตี เกิดการปะทะกันวุ่นวายไปหมด กว่าจะระงับเหตุการณ์ได้ พระเอกมา ท่านโหก็มา สุดท้ายนางเอกได้อธิบาย จึงกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิด และบ้านหวังรู้แล้วว่านางเอกคือฮูหยินน้อย หมอเทวดาที่มีชื่อเสียง ตอนนี้พวกคุณชายที่มาช่วยก็แยกย้ายกันกลับ ส่วนหวังถงเย่ได้รับรู้ถึงความกล้าความสามารถของนางเอก ก็เริ่มทำความเข้าใจนาง ลองมองนางใหม่ ส่วนนางเอกก็รู้สึกอบอุ่นในใจกับการกระทำของพระเอก จึงตัดสินใจที่จะเป็นสามีภรรยาจริงๆกับเขา ไม่คิดกลัวเรื่องถูกทรยศช้ำรักอีก ต่อมาหวังถงเย่ก็พาฟ่านอี้หลินลูกเขยที่ตกม้ามาให้นางเอกตรวจ นางเอกคารวะขอบคุณเขาที่ไว้หน้านาง ด้านพระเอกพยายามเอาใจนางเอก แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดจริงๆ นางเอกไปที่โรงหมอนัดแนะกับหลิวผู้เฉิงเรื่องศพสำหรับฝึกผ่าตัด เมื่อถึงวันนัดพวกเขาไปที่โรงเก็บศพ นางเอกเริ่มทำการสอนและปรับจุดที่เป็นปัญหา คราวนี้สัปเหร่อเด็กเข้ามาดูด้วย เขาช่วยส่งเครื่องมือให้นางระหว่างผ่าตัด นางชมเขาและบอกให้เขามาเป็นผู้ช่วยนาง แต่เขาไม่กล้ารับ เพราะฐานะต่ำต้อย และเขาไม่คิดว่านางจะพูดจริงๆ นางเอกพาลูกศิษย์ไปโรงเก็บศพเป็นครั้งที่สาม พวกเขาเริ่มปรับตัวได้ ตอนนี้สัปเหร่อเด็กรับหน้าที่ผู้ช่วยผ่าตัดอีกครั้ง ทำให้การทำงานของนางเอกเร็วกว่าครั้งที่แล้วมาก นางสอนคนและถามย้ำกับสัปเหร่อเด็กเรื่องมาเป็นผู้ช่วยนาง ในขณะนั้นที่จวนโห อนุจูเกิดคลอดยาก มาขอให้นางเอกช่วย พระเอกไปตามนางเอกที่โรงหมอแต่นางไม่อยู่ สอบถามจึงรู้ว่านางมาโรงเก็บศพ เขาตามมาหานางเอกบอกเรื่องอนุจูคลอดลูกไม่ได้ และพานางเอกไป นางเอกไปดูอนุจูคิดจะผ่าท้องคลอดให้แต่นางไม่ยอม เพราะจะมีแผลเป็นทิ้งไว้ ซึ่งสมัยนั้นไม่มีใครรับได้ สุดท้ายนางเอกช่วยทำคลอดปกติ โดยให้ตามหมอมาจัดการเรื่องยาและฝังเข็ม เด็กคลอดออกมาปลอดภัยทั้งแม่และลูก นางเอกที่ไม่ได้นอนทั้งคืน กลับเรือนมาคิดอธิบาย แต่พระเอกก็ไม่สนใจฟัง กลับดึงนางมานอนกอดจนนางหลับไป ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน นอนเตียงเดียวกันไม่ได้รู้สึกแปลกๆอีก ทั้งคู่ใกล้ชิดกันแสดงความรักต่อกันแต่ยังไม่ได้ร่วมหอเท่านั้น ด้านความสัมพันธ์ระหว่างโหฮูหยินเซี่ยซื่อกับนางเอกก็ไม่ดีขึ้น นางเอกรับรู้ว่าไม่ว่านางจะพยายามยังไง เซี่ยซื่อก็ไม่ชอบนาง พระเอกกลับคิดง่ายๆว่าถ้าทำดีไปเรื่อยๆ มารดาต้องเปลี่ยนใจแน่นอน นางเอกไม่อยากให้เขาเสียใจก็ยอมทำตามที่เขาบอก ทั้งที่นางรู้ว่าไร้ประโยชน์ สุดท้ายนางบอกเขาว่าถ้านางไม่อยู่ มารดาจึงจะมีความสุข เขากลับโกรธนางหาว่านางยังไม่ยอมลืมเรื่องหย่า พระเอกบอกนางเอกว่าอีกไม่นานเขาต้องกลับไปประจำการ และยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกทีเมื่อไหร่ นางบอกว่าจะตามเขาไปด้วย เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงบอกนางให้อดทน ด้านเซี่ยซื่อก็เร่งให้ท่านโหเขียนฎีกาให้ฮ่องเต้ขอสมรสภรรยาเอกคนที่สองให้พระเอก นางอยากจะให้พระเอกแต่งกับหญิงที่นางเลือกไว้ ก่อนที่เขาจะกลับไปประจำการ ต่อมานางเอกสั่งให้ทุกคนที่โรงหมอเตรียมการผ่าตัดเยี่ยนเอ๋อ สัปเหร่อเด็กตกลงมาเป็นผู้ช่วย หลิวผู้เฉิงเตรียมยาชา เวลานั้นหมอเหล่าอันได้มาที่เชียนจินถัง ตั้งใจจะมาพบนางเอกเพื่อคารวะนางเป็นอาจารย์ วันผ่าตัดมาถึง นางเอกทำการผ่าตัดโดยให้ลูกศิษย์ของโรงหมอ ดูการผ่าตัดไปด้วยเป็นการศึกษา หมอเหล่าอันก็ได้เข้าไปในห้องผ่าตัดดูการผ่าตัดอย่างใกล้ชิดด้วย การผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อย พวกลูกศิษย์เรียนรู้เรื่องการเคลื่อนย้ายคนเจ็บ การดูแลคนเจ็บ และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการผ่าตัด ต่อมาเซี่ยซื่อแกล้งทำเรื่องให้พระเอกนางเอกทะเลาะกัน ภายหลังทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกัน และในที่สุดก็ได้ร่วมหอกัน ในเวลานั้นท่านโหและเซี่ยซื่อก็ได้รับพระราชสารตอบจากฮ่องเต้ เรื่องขอฮูหยินคนที่สอง ในหนังสือระบุว่าเรื่องของสามีภรรยา หากทั้งสองเห็นชอบแล้วเกี่ยวอะไรกับเขา เซี่ยซื่อจึงถือโอกาสบอกพระเอก จะให้พระเอกแต่งฮูหยินคนที่สองที่นางเลือกไว้ เขาไม่ได้ปฏิเสธด้วยคิดว่าทำให้มารดาดีใจ เมื่อนางเอกรู้ข่าวก็ไปถามยืนยันกับพระเอก นางเอกบอกว่านางไม่ยินยอม แต่นางจะไม่ขวางเขาทั้งบอกเลิกกับเขา ในระหว่างนั้นนางเอกก็ให้อาหลูเก็บของและไปหาบ้านพักนอกจวนทันที พระเอกไปบอกมารดาว่าเขาจะไม่แต่งงานใหม่ ทำให้เซี่ยซื่อโกรธมาก พระเอกพยายามรั้งนางเอกไม่ยอมให้นางเอกไป ในตอนนั้นฮูหยินบ้านรองก็เรียกนางเอกไปพบ และเอาเอกสารฉบับหนึ่งให้นาง เป็นราชโองการที่ระบุว่าหากนางไม่ยินยอมก็ให้นางหย่าได้ ด้านท่านโห เมื่อได้ข่าวว่านางเอกไม่ยินยอม ก็เรียกนางมาถาม นางยืนกรานไม่ยินยอม และจะหย่ากับพระเอก พร้อมเอาราชโองการออกมา พระเอกไม่ยอมหย่า แต่สุดท้ายก็รั้งนางไว้ไม่ได้ เมื่อนางออกจากจวน ด้านนอกมีรถม้าของบ้านหวังมารับนาง เป็นหวังทงเย่ต้องการให้หน้านางออกจากจวนอย่างมีศักดิ์ศรี นางเอกมาพักที่บ้านหลังหนึ่งของตระกูลหวัง ที่อยู่ใกล้กับโรงหมอเชียนจินถัง นางไปทำงานที่โรงหมอ ดูแลเคสฉุกเฉินและสอนลูกศิษย์ ส่วนเรื่องการหย่ามีฮูหยินบ้านรองจัดการให้นางเอกจนเรียบร้อย ด้านพระเอกเขาเสียใจมาก ภายหลังจากหย่าเขาก็ไปรายงานตัวที่กรมทหารทันทีเตรียมออกเดินทาง ตอนนี้ข่าวการหย่าของนางเอกกระจายไปทั่วนางไม่เสียใจเลย คิดเพียงว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันก็แยกย้าย นางแจ้งจวนโหขอรับสินเดิมแต่เซี่ยซื่อไม่ยอมให้ เวลานั้นฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยก็มาหานางบอกให้นางคืนสินเดิมให้นางเอก ซึ่งในที่สุดนางเอกก็ได้สินเดิมกลับมาทั้งหมด ต่อมานางเอกย้ายไปบ้านใหม่ที่นางซื้อไว้ไม่ไกลจากโรงหมอ ช้างชุนหลันและเยี่ยนเอ๋อมาเยี่ยมนางเอก นางเอกบอกเด็กน้อยว่ารอให้แผลผ่าตัดหายดีอีกระยะก็จะผ่าตัดซ่อมแซมอีกครั้งให้ ตอนนี้นางเอกยุ่งอยู่กับการรักษาแบบฉุกเฉิน โรงหมออื่นก็คิดหาทางกลั่นแกล้งนาง โดยส่งต่อรายที่มีปัญหามากมายมาให้ และยังพูดยุแยงญาติคนไข้ให้สงสัยการกระทำของนาง ว่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎ คนไข้ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านไม่รู้หนังสือก็พากันเชื่อ จนสร้างปัญหาให้นาง นางเอกถูกญาติคนไข้ต่อยที่หัวล้มสลบไป พระเอกที่ได้ข่าวก็รีบออกจากค่ายทหารมาหานางที่โรงหมอ นางสลบไม่ได้สติ หมอเหล่าอันจะฝังเข็มเข้าไปในศีรษะของนาง แต่การรักษาเช่นนี้มีความเสี่ยงอย่างมาก พระเอกยินยอมให้เขาทำและนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดเวลา คอยกระซิบเรียกนาง จนในที่สุดนางฟื้นคืนสติ เขาก็ปลีกตัวจากไปโดยไม่ให้ใครบอกนางว่าเขามาอยู่เฝ้านาง เขายังทิ้งองครักษ์สี่นายให้อยู่ดูแลปกป้องนาง โดยทำทีเป็นคนงานใหม่ของโรงหมอ และให้คอยส่งรายงานให้เขา นางเอกที่สลบไปครั้งนี้ก็ตระหนักได้ถึงการถ่ายทอดความรู้ นางตัดสินใจใช้การรักษาเป็นการสอนไปในตัว นางสอนพวกเขาว่าเป็นหมอต้องมุ่งมั่นยืนหยัดในปณิธาน เมตตาช่วยเหลือผู้ทุกข์ร้อน รักษาผู้ป่วยทุกคนเท่าเทียมกัน ตั้งใจช่วยชีวิตไม่ทำงานเอาหน้า เหล่าลูกศิษย์ต่างจดจำคำสอนเชื่อฟังนางอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน นางก็ใช้เวลานี้ศึกษาการแพทย์แผนจีนกับหลิวผู้เฉิง อาหลูสาวใช้ของนางเอกเป็นคนเดียวที่รู้ว่านางเอกไม่ใช่ฉีเย่คนก่อน แต่เป็นคนที่มาจากที่อื่น นางยังคอยดูแลนางเอกและเข้าใจนางมากกว่าใคร ตอนนี้ชื่อเสียงของนางเอกดังไปทั่วเมือง ไม่มีคนกล้ามาหาเรื่องนาง คืนหนึ่งเมื่อออกจากโรงหมอ นางเอกกับอาหลูบังเอิญเจอเยี่ยนเอ๋อขายขนมบนถนน และถูกอันธพาลกลั่นแกล้ง นางสอบถามจึงรู้ว่าเด็กน้อยกับมารดาถูกไล่ออกมาจากโจรโห นางเอกจึงพาทั้งสองกลับไปอยู่ด้วย ต่อมาฮูหยินผู้เฒ่าหลิวรู้เรื่องที่เยี่ยนเอ๋อได้รับการรักษาและโรคทางพันธุกรรม จึงจัดการผู้เฒ่าหลิวและรับตัวสองแม่ลูกกลับตระกูลหลิว ไม่นานต่อมาบ้านหวังก็ส่งแม่สื่อมาหานางเอก เพื่อเจรจาเรื่องงานแต่งงานกับหวังเชียน หลานชายคนโตของหวังถงเย่ เขาเป็นพ่อม่ายลูกติด แต่นางเอกก็บอกไปว่ายังไม่อยากแต่งงาน ด้านพระเอกตอนนี้เขาเฝ้าระวังอยู่ที่ด่านชายแดน เขาจะได้รับข่าวสารจากองครักษ์เป็นประจำ เล่าเรื่องนางเอกกับโรงหมอ เขาดีใจที่ได้ข่าวของนาง ได้รู้ว่านางยังคิดถึงเขา แต่เขาเสียใจที่ระหว่างพวกเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว และเมื่อเขารู้เรื่องที่นางได้พบหวังเชียน เขาก็ไม่สบายใจและไม่พอใจอย่างมาก ด้านนางเอก ทางจวนใต้เท้าธงพั่นมาเชิญนางให้ไปรักษาแม่นมที่จวน แต่เพราะวันนั้นที่จวนมีงานเลี้ยง เซี่ยซื่อก็มาร่วมงานด้วย เพื่อเอาใจนาง ทางจวนจึงไล่นางเอกกลับไป และหาหมอคนอื่นมารักษาแทน แต่ต่อมาแผลเกิดติดเชื้ออักเสบเป็นหนอง หมอหลายคนมาดูต่างก็บอกว่าหมดหวังให้เตรียมตัวไว้ แต่มีหมอคนหนึ่งแนะนำให้ลองไปหาหมอที่โรงหมอเชียนจิงถัง ธงพั่นฮูหยินไม่ให้ไป และให้เตรียมงานศพ แต่ครอบครัวของแม่นมกลับพาคนป่วยมาหานางเอก นางเอกช่วยรักษาและดูแลทั้งคืน แต่ผู้ป่วยก็ยังไม่ดีขึ้น สุดท้ายต้องตัดสินใจตัดขาทิ้ง จึงทำให้พ้นขีดอันตราย และนางเอกรับจะช่วยจัดการเรื่องทำขาปลอมให้ ในเวลาเดียวกัน คุณชายน้อยจวนธงพั่นเกิดปวดท้องมาก หมอมาตรวจก็คิดว่าเป็นเพราะเรื่องอาหาร สั่งให้งดของเย็น แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น กลับปวดจนเป็นลมไป เมื่อสอบถามเด็กน้อยดู จึงรู้ว่าเขากลืนจี้ห้อยคอที่เป็นรูปช้อนทำด้วยเงิน มีขนาดเท่าหัวแม่มือลงไป ใต้เท้าธงพั่นและฮูหยิน จึงพาคุณชายน้อยมาหานางเอกที่เชียนจินถัง นางเอกสอบถามอาการ แล้วคาดว่าช้อนเงินคงติดแทงทะลุผนังลำไส้เล็ก นางสั่งการผ่าตัด มีสัปเหร่อเด็กเป็นผู้ช่วยผ่าตัด อาหลูและจางถงตอนนี้ดูการผ่าตัดร่างกายไม่สั่นอีกแล้ว นางเอกผ่าท้องเอาช้อนออกมาแล้วเย็บ ซ่อมแซมผนังลำไส้ การผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อย ตอนนี้นางเอกยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้น เพราะนางรักษาโรคที่รักษาไม่หายให้หายได้ ผู้คนก็พากันมาให้นางรักษา ทำให้โรงหมออื่นอิจฉาและไม่พอใจเพราะลูกค้าหายไป ฮูหยินบ้านรองมาหานางเอก เตือนนางเอกเรื่องไปเมืองหลวงด้วยกัน ความจริงนางป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้แล้ว แต่นางมีตำรับยาที่สามารถทำให้นางเหมือนคนปกติได้ครึ่งปี จากนั้นร่างกายจะเสื่อมถอยทันที นางตัดสินใจจะใช้ยาเพื่อพานางเอกเข้าเมืองหลวง นางรู้เบื้องหลังของนางเอกว่าเป็นลูกใคร ไม่ใช่เด็กกำพร้าขอทานอย่างที่เข้าใจกัน ด้านจวนติ้งซีโห คุณชายสามสอบได้เป็นซิ่วไฉ ท่านโหให้รับอนุจวนกลับมา ส่วนทางด้านบ้านหวัง หวังเชียนเริ่มสนใจนางเอก แต่ลูกสาวเขาไม่ยินยอมให้เขามีภรรยาใหม่ ด้านพระเอกได้รับจดหมายว่ามารดาป่วยหนัก ก็รีบกลับเมืองหยงชิ่งทันที ในขณะนั้นเมืองหยงชิ่งมีอีเสปอซื่อคนใหม่เป็นหมอหลวงที่ทางสำนักหมอหลวงส่งมาประจำการ มีหน้าที่ดูแลเรื่องการรักษาในเมือง เขาคือหวังชิ่งชุนที่เคยแพ้พนันนางเอกแล้วหลบหน้าหายตัวไป กลับมาครั้งนี้นางเอกรู้ว่าเขาคงจะคอยหาเรื่องนางเป็นแน่ แต่นางก็ไม่กลัว ต่อมานางเอกพาคนไปเก็บสมุนไพรไปพบว่าที่สวนของชาวบ้านมีแตงเน่าเสียอยู่กองโต นางก็คิดถึงเรื่องกลั่นเพนิซิลลินขึ้นมา เมื่อหลิวผู้เฉิงรู้ข่าวก็สนับสนุนนางเอกให้ทดลองทำดู นางจึงมองหาสถานที่ทำห้องทดลองที่นอกเมือง หวังถงเย่ได้ข่าวก็ยกบ้านที่ชนบทของเขาที่มีสวนผักผลไม้ให้นางใช้ แต่นางมอบเงินค่าเช่าให้เขาแล้วทำการซ่อมแซมต่อเติม ย้ายการสกัดยาจีนมาที่นี่ และเตรียมการทดลองกลั่นเพนิซิลลินจากผลไม้ที่เน่าเสีย เมื่อพระเอกกลับมาถึงจวนเห็นเซี่ยซื่อป่วยหนัก หมอหลวงหมดทางรักษา เขาก็รีบไปขอให้นางเอกมาตรวจอาการ แต่เมื่อเซี่ยซื่อเห็นนางเอกก็ยอมตายไม่ยอมให้รักษา ร้อนถึงฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยพาหมอเหล่าอันมาดูอาการ ได้พบหมอหลวงโจวจึงรู้ว่าในคอเซี่ยซื่อมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ ทำให้หายใจไม่ได้ ต้องให้นางเอกรีบจัดการเอาออก ในระหว่างนั้น อนุโจวที่อยากเห็นเซี่ยซื่อตาย และไม่ให้โอกาสนางเอกมารักษา ก็วางแผนกับสาวใช้ จ้างวานญาติของสาวใช้ที่นอกเมือง สร้างเรื่องวิ่งชนคันไถ แทงคนขาบาดเจ็บ แต่โชคร้ายเขาล้มไปโดนไม้ไผ่แทงทะลุอก นางเอกถูกตามไปรักษา คนในครอบครัวก็ไม่ให้ความร่วมมือ ในเวลานั้นฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยก็ให้หามเซี่ยซื่อไปหานางเอกที่นั้น ขอร้องให้นางช่วยรักษา ตอนนี้มีผู้ป่วยโคม่าสองราย สุดท้ายนางเอกช่วยเซี่ยซื่อได้ แต่อีกคนเสียชีวิต เซี่ยซื่อถูกพากลับมาดูแลต่อที่โรงหมอ พระเอกก็มาเฝ้าอยู่ด้วย รุ่งเช้าที่ด้านนอกโรงหมอ ครอบครัวคนตายวางแผนนำศพมาวาง และพากันคุกเข่าที่หน้าโรงหมอ กล่าวหานางเอกว่ารักษาคนจนตาย และว่านางเอกเลือกรักษาแต่คนสูงศักดิ์ แต่ไม่สนใจรักษาคนต่ำต้อย ในเวลานั้น อีเสปอซื่อหวังชิ่งชุนก็ถือโอกาสคิดมาจัดการนางเอก นางเอกบอกอาการคนตายว่าถูกคันไถแทงต้นขา ไม้ไผ่แทงทะลุอก นางไม่สามารถรักษาได้ ทำให้ทุกคนรู้ความจริง ทั้งยังได้หมอหลวงโจมาเป็นพยาน สถานการณ์จึงกลับมาเป็นปกติ อนุโจที่วางแผนให้ร้ายคนและยุยงให้ท่านโหโกรธพระเอก เพื่อที่จะได้ปลดพระเอกออกจากตำแหน่งผู้สืบทอดก็โมโห เพราะทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน นางอยากให้ลูกชายของนางเป็นคนได้ตำแหน่งสืบทอดแทน ต่อมาเซี่ยซื่ออาการดีขึ้น ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยก็บอกกล่าวท่านโหขอพานางกลับไปดูแลที่ตระกูลเซี่ย ในเวลาเดียวกันทั้งท่านโหและฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยก็พยายามผลักดันให้พระเอกไปหานางเอก แต่เขาเห็นนางสนิทสนมกับหวังเชียนก็คิดเสียใจและไม่ได้ไปหานางเอกอีก ตอนนี้นางเอกใช้เวลาส่วนใหญ่กับการสกัดทำยาเพนิซิลลิน ไม่นานต่อมาในเมืองก็เกิดมีคนป่วยตายติดต่อกันด้วยโรคท้องร่วงระบาด นางเอกจัดการทำสถานกักกันที่หมู่บ้านนอกเมือง ตอนแรกคนส่วนใหญ่ไม่ยอมไป เพราะหมอในเมืองก็รักษาอาการท้องร่วงได้ แต่ไม่นานโรคก็แพร่กระจายมีคนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผู้คนก็พากันมาหานางให้นางรักษา คราวนี้นางเอกตรวจอาการจึงรู้ว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์ และสืบรู้ว่าต้นตอมาจากหมู่บ้านที่เลี้ยงหมู ในที่สุดทางการก็มาช่วยรับมือ หมอทั้งหลายก็มาช่วยกันรักษา แต่ยาเพนิซิลลินที่สกัดมาได้นั้นมีจำกัด โชคดีมีหมออาวุโสท่านหนึ่ง รู้วิธีผลิตยาที่คล้ายคลึงกับเพนิซิลลินของนาง ทั้งหมดจึงช่วยกันผลิตยาและแก้ไขปัญหาโรคระบาดได้ในที่สุด ส่วนอีเสปอซื่อก็ถูกส่งตัวเข้าคุกรับผิดชอบเหตุการณ์โรคระบาดไป ขอจบ อี พี สอง ตรงนี้นะคะ ไปต่อ อี พี สาม ซึ่งเป็นตอนจบในคลิปหน้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ